โอมชานติวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนพฤศจิก,กายนปีสองพันยี่สิบเอ็ดเราจะฟังสาระของเมรีในวันนี้ในสาระบาบาพูดว่าลูกๆที่แสนหวานเพื่อที่จะบริจาคทรัพย์ของความรู้ให้ตึกตรองมาหาสมุทรแห่งความรู้ให้มีความสนใจในการบริจาคเพื่อที่ลูกนั้นจะตึกตรองได้อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆคําถามของเมรีในวันนี้ อะไรคือหนทางที่จะรักษาตัวลูกเองให้มีสุขภาพดีได้ตลอดเวลาในหนทางของความรู้ซ้ําอะไรคือหนทางที่จะรักษาตัวลูกเองให้มีสุขภาพดีได้ตลอดเวลาในหนทางของความรู้คําตอบเพื่อที่จะรักษาตัวลูกเองให้มีสุขภาพดีตลอดเวลาให้เคี้ยวและวก็ย่อยยากของความรู้คือเมรีลูกนั้นได้รับจากพ่อซึ่งก็หมายความว่า ให้ตรึกตรองความรู้ลูกผู้ที่มีนิสัยในการตรึกตรองนั่นก็คือย่อยไม่สามารถที่จะล้มป่วยลงได้ผู้ที่ไม่มีความเจ็บป่วยใดๆของกิเลสจะมีสุขภาพดีได้ตลอดเวลาอะไรก็ตามที่บาบาให้กับเราเป็นย่าแห่งความรู้เราก็จะต้องย่อยมันและเพื่อที่จะย่อยเราก็จะต้องตึกตรอง แต่ละจุดและทุกๆจุดอย่างที่มันเป็นแล้วเข้าใจเพื่อที่เราจะสามารถบริจาคมันได้ชาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกตึกตรองมาหาสมุทแห่งความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่ดีๆที่พ่อนั้นได้พูดและจงมาเป็นผู้ให้คุณประโยชน์กับคนอื่นๆมากมายอย่า ให้ได้ยินสิ่งที่ผิดผิดด้วยหูหนึ่งแล้วให้มันออกไปอีกหูหนึ่งจุดที่สองละเลิกธรรมชาติปีศาจที่ลูกอาจจะมีแล้วเยี่ยวเรื่องของความรู้อย่างต่อนเนื่องที่พ่อได้ป้อนลูกพรสำหรับบาบากับลูกๆูกในวันนี้ขอให้ลูกนั้นเป็นหงอันจกักรีบผู้ที่คงอยู่อย่างมั่นคงตลอดเวลาในรูปแบบที่บริสุทธิ์ของลูกและก็เก็บไขมุกของคุณธรรมเท่านั้น สามต่อให้ลูกเป็นหงอันศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่คงอยู่อย่างมั่นคงตลอดเวลาในรูปแบบที่บริสุทธิ์ของลูกแล้วก็เก็บไขมุกของคุณธรรมเท่านั้นหกหงอันศักดิ์สิทธิ์มีรูปแบบที่บริสุทธิ์และหน้าที่ของลูกก็คือเก็บไขมุกของคุณธรรมตลอดเวลาอย่าได เอาหินของข้อบกข้องเข้ามาในสติปัญญาของลูกอย่างไรก็ตามเพื่อที่จะเติมเต็มหน้าที่นี้ได้ให้จดจำคำสั่งเดียวอยู่เสมอคืออย่าคิดปีศาจอย่าได้ยินปีศาจอย่าได้เห็นปีศาจอย่าได้พูดปีศาจผู้ที่เก็บคำสั่งนี้ไว้ตลอดเวลาในสำนึกรู้ของเขาก็จะอยู่ในฝั่งของมหาสมุทรอยู่เสมอผู้ที่อาศัย ที่อยู่อาศัยของโหงก็คือมหาสม like ุทรแคติพจน์ในวันนี้การอยู่ในรูปแบบเท <man confer dles> วดานางฟ้าของลูกในขณะที่เดินและเคล<ถ> BE <man> ื่อนไหวไปทั่วเป็นของขวัญที่เอาใจพ่อหัวใจของพ่อบรามาซ้าการอยู่ในรูปแบบเทวดานางฟ้าของลูกในขณะที่เดินและเคลื่อนไหวไปทั่วเป็นของขวัญที่เอาใจหัวใจของพ่อบรามา เราเอาใจหัวใจพ่อบราหมา่ามันก็เหมือนกับเอาใจหัวใจของชิปปะบาอัชจะโอมจางติ